เวลานอนน่ะ เอาจิตเข้าไปที่ บทสวดอะ เข้าไปจ่อเข้าไปนะ แล้วมันก็จะฝัน เรื่องราวของเราอะที่มันค้างๆอยู่อะ เรื่องธุรกิจเรื่องงานเรื่องการเจ็บป่วยเรื่องสารพัดเรื่องอะ มันจะไปตามนั้นนะ ถ้าไม่มีเรื่องก็จะ มันจะไปตาม สิ่งที่ปรารถนา บางคนก็จะไปเรียนอาคมมั่ง ไปทำบุญมั่ง บางคนก็ไปเทศก็มีนะ บางคนก็ไป แผ่เมตตามั่ง มันอยู่ในพุทธมนต์นะ เวลา นอนเนี่ย ทำไมเราต้องเปิดบทสวดตลอดเวลา เราต้องการให้จิตท่าน ไปอยู่ที่คลื่นของบทสวด คลื่นของจักรพรรดิอ่ะ มันเป็นการบันทึกยาวนั่นน่ะไม่ใช่สั้นๆนะเวลาฝันไปมันจะยาวเลย พอสะดุ้งตื่นแล้วล่ะ แล้วก็จ่อเข้าไปใหม่ ฟังเข้าไปใหม่ สักพักแล้วมันก็จะหลับไป มันก็จะไปคลื่น ใหม่ <laughs> ทุกคลื่นเนี่ยเกี่ยวข้องกับเราหมดแหละ อย่าประโยชน์นะเนี่ยนี่เพิ่งบอกวันนี้เองนะเนี่ยอย่าไปบอกใครนะเนี่ยถ้าแกเปิดฟังก็จะรู้ล่ะ ใครไม่เปิดฟัง ก็ลืมพรุ่งนี้ก็ลืมไปแล้วล่ะ <laughs> แล้วท่านก็จะเพลินในการนอน ทีนี้เพลินในการนอนเนี่ยท่านก็ขี้เกียจคุยแล้วตอนนี้ พอกินเสร็จท่านก็เดินไปเดินมาสักพักท่านก็มานอนฟังแล้วก็ จ่อเข้าไปในบทสวด นี่แหละ ที่มันมีประโยชน์ในเรื่องของกินนอนสวดมนต์ เวลาท่านนั่งสวดตรงเนี้ย บางคนเขาก็จะคุยกับหลวงปู่นะ เขาจะคุยกับท่าน คุยอะไรก็ได้คุยได้ทุกเรื่อง ในเรื่องราวของชีวิตอะว่าจะเอาไงดี มันก็จะมีความรู้สึก ท่านเรียกว่า โทรจิตคือการถาม ตอบ ถามไปกับคำตอบก็เหมือนเรา ตอบเองนั่นแหละ <laughs> อาจจะสงสัยนะ อย่าไปถามในสิ่งที่รู้ โดยเด็ดขาด ให้ถามในสิ่งที่ไม่รู้ ถ้าใครถามประจำนะ อย่าไปถามในสิ่งที่รู้นะ มันจะไม่มีคำตอบ เพราะมันมีข้อมูลแล้วที่เรารู้นะมันมีข้อมูลอยู่แล้ว แต่ถ้าถามในสิ่งที่ไม่รู้เนี่ย มันจะมีคำตอบอยู่ ส่วนใหญ่เขาจะถามอนาคต สมมตินั่งตรงเนี้ย สวดมนต์ถามหลวงปู่เนี่ย ข้างหน้าหนูเนี่ยใครจะลุกก่อนอะไรประมาณเนี้ย <laughs> ใครจะลุกไป มันก็ ถ้ามันเป็นตามที่เราถามท่านเนี่ยนั่นคือไม่มีอุปทาน เพราะมันเป็นอนาคตไง อนาคตข้างหน้า วินาทีข้างหน้า5 นาทีข้างหน้าประมาณเนี้ย เนี่ยมันสนุกนะพูดถึงในสายหลวงพ่อในสนุก แต่เราจับจุดไม่ได้ว่า ทำไมจะห่างจากความขี้เกียจอ่ะ ปัญหาอยู่ตรงเนี้ย ห่างได้ยังไงความขี้เกียจ ก็อย่างที่ว่าเนี่ยนะ นอนบ่อยๆนอนฟังหลวงตานอนประจำแต่ขี้เกียจนั่งเนี่ยมาถึงก็นอนเลย <laughs> นอนแล้วก็จ่อที่บท พอจ่อไปเดี๋ยวก็หายไปละ เดี๋ยวก็ฝันละ แม่นนะบางคนฝันแม่นนะ7 ตัวก็มีนะ มันเลย6 ตัวไปฮะ ตัวที่7ตัวที่7ไปหาเอง <laughs> นี่คือประโยชน์ในการกินนอนสวดมนต์ เพราะจิตเราก็อยู่พุทธมนต์นะ นอนเราก็อยู่ ตื่นขึ้นแล้วก็อยู่เราก็อยู่กับหลวงปู่ไง แล้วเราจะไปไหนอ่ะ เราไม่ไปไหนเนี่ยกินนอนสวดมนต์ไม่ไปไหนเลย คิดดูกี่ละ หลายปีเขาเนี่ยสายใยเรากับหลวงปู่กับจักรพรรดิเนี่ยกับผมเป็น โอ้ไม่ไปไหนเลยอ่ะ แล้วเรื่องราวในชีวิตเรา รู้ทุกเรื่องอ่ะ รู้ตัวเองยังไม่พอยังไปรู้คนอื่นอีกนะ เพราะมนุษย์ไม่ได้ต่างกัน ท่านได้บอกให้ฝึกให้รู้ตัวเองก่อนอันดับแรกแล้ว พอรู้แล้วก็โอ้มันลามไปมนุษย์สัตว์วิญญาณ ไปยาวเลยหลายภพชาตินะ ไม่ใช่ชาติเดียวนะ <laughs> ตายแล้วอาจจะเกิดเลยก็ได้ ตายแล้วไม่เกิดก็ได้บางคนนะแล้วแต่หนทาง แล้วแต่ความปรารถนาของแต่ละคนนะ พอที่เรามาฝึกทุกวันเนี่ยมาฝึกเตรียม ฝึกให้มีฐาน ของความรู้ไง รู้การเวียนว่ายตายแก่เราจะรู้เอ๊ะตายแล้วกูจะไปไหนดี จะเกิดดีไหมจะไม่เกิดไหมอะไรประมาณเนี้ย จะไปเป็นผู้พระเจ้าไหมจะเป็นพระปัจเจกหรือจะไป ช่วยหลวงพี่ เขาสร้างบารมีในอนาคตไหมอะไรประมาณเนี้ย เขาเรียกว่า <laughs> เขาเรียกหน่อพุทธภูมิปัจเจกภูมิหรือ ผู้ที่ปรารถนาเป็นช่วยเหลือ เขาเรียกว่า ตาม พระเจ้า ที่เรียกว่าพุทธสาวก สาวกภูมิ สาวกภูมิ